วันนี้เป็นเรื่องของอิชมาเอลค่ะ คุณพ่อของอิชมาเอลชื่ออับราฮัม ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อเลยทีเดียวค่ะ เป็นบิดาแห่งความเชื่อของคนอิสราเอลนะคะ ภรรยาของอับราฮัมชื่อซาราย แต่ซารายไม่ใช่แม่ของอิชมาเอลค่ะ ใช่แล้วค่ะ อิชมาเอลเป็นลูกเมียน้อย หรือจริงๆแล้วเป็นลูกเมียทาสด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าคุณแม่ของอิชมาเอลคือฮากาเป็นทาสรับใช้ของซาราย และซารายก็ให้ฮากาเนี่ยไปเป็นเมียน้อยของอับราฮัมซึ่งเป็นสามี เพราะว่าพวกเขาไม่มีลูก ทั้งๆที่จริงๆแล้วพระเจ้าได้ทรงสัญญาว่า พวกเขาจะมีลูกด้วยกัน แล้วจะมีลูกหลานมากมายจนเต็มแผ่นดินโลกเลยทีเดียวค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ พวกเขาคิดว่านานแล้ว ยังไม่มีลูกเลยตอนนี้ก็แก่แล้ว การมีภรรยาน้อยและมีลูกกับภรรยาน้อย จะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ ซึ่งนั่นเป็นความผิดพลาดนะคะ แต่มันก็ทำให้ อิชมาเอลเกิดมาค่ะ อาจจะไม่ใช่แผนการของพระเจ้านะคะ เพราะว่าแผนการของพระเจ้าคือ อับราฮัมและซารายจะมีลูกและมีลูกหลานดกจนเต็มแผ่นดินโลกนะคะ แต่ในที่สุดพวกเขาก็มีลูกกันจริงๆด้วยนะคะ ซึ่งมีลูกชายชื่อว่าอิชอัคค่ะ และเพราะความผิดพลาดที่อับราฮัมและซารายทำ เรื่องราวความบาดหมางระหว่างพี่น้องก็เกิดขึ้น อิชมาเอลกับอิสอัคก็ทะเลาะเบาะแว้งกลั่นแกล้งกันตั้งแต่เป็นเด็กมานะคะ ในที่สุด ซารายก็ไม่พอใจที่อิชมาเอลเนี่ยคอยกลั่นแกล้งอิสอัคลูกชายของตัวเอง ฮากาและอิชมาเอลจึงถูกให้ออกไปอยู่ที่อื่น ตอนนั้นอับราฮัมอยู่ในแผ่นดินแถบทะเลทรายค่ะ การให้แม่ลูกและลูกที่ยังเล็กเดินทางในทะเลทรายเนี่ยเป็นอันตรายมากๆนะคะ พวกเขาอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ เพราะในทะเลทรายก็ร้อนและกันดาร แหล่งน้ำก็หายากนะ ถ้าน้ำหมดหาแหล่งน้ำใหม่ไม่เจอ ก็อาจจะขาดน้ำและเสียชีวิตได้ หรืออาจจะไปเจอสัตว์ที่ทำอันตรายพวกเขาได้ และฮากากับอิชมาเอลก็เดินทางรอนแรมอยู่ในทะเลทรายค่ะ พวกเขากินน้ำที่อับราฮัมเตรียมให้จนหมด และฮากาก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาน้ำจากที่ไหน พวกเขาเหนื่อย พวกเขากลัว และคิดว่าตัวเองจะต้องตายแน่ ฮากากับลูกคิดว่าพวกเขากำลังจะตายนะคะ ด้วยความกลัว ด้วยความเหนื่อย ด้วยความเสียใจ พวกเขานั่งลงแล้วก็ร้องไห้ค่ะ ทั้งฮากากับอิชมาเอลก็ร้องไห้ไปด้วยกัน เด็กๆคะ ถึงอิชมาเอลจะไม่ใช่ลูกตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ เป็นลูกที่เกิดมาจากความผิดพลาดของอับราฮัมกับซาราย ถึงอิชมาเอลจะเป็นลูกเมียน้อย หรือเป็นลูกเมียทาส แต่พระเจ้าก็ทรงรักอิชมาเอลค่ะ ในขณะที่พวกเขากำลังร้องไห้อยู่ในทะเลทราย ทูตของพระเจ้าก็มาพบกับฮากา ปลอบโยนเธอและชี้ให้เธอดูแหล่งน้ำ ในที่สุดพวกเขาก็มีน้ำและสามารถเดินทางต่อไปได้ จนในที่สุดฮากากับอิชมาเอลก็ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ปาราน พระเจ้าทรงอวยพรให้อิชมาเอลมีลูกหลานและกลายเป็นชนชาติใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอับราฮัมเองก็เคยอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าเพื่อลูกชายคนนี้ด้วย และพระเจ้าก็ทรงฟังอับราฮัม และพระเจ้าก็ทรงเมตตาอิชมาเอลด้วยเหมือนกัน พระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม จะเกิดมาจากความผิดพลาดของพ่อแม่ หรือเกิดมาจากความตั้งใจของพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหน พระเจ้าก็รักค่ะ